เพิ่งอัปเดตไปได้ไม่นาน แต่ก็กลายเป็นอันดับหนึ่งประจำวันจันทร์แล้วนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราขอแนะนำเรื่องเด็ดประจำวันจันทร์
เรื่องเหตุผลของคนร้ายๆค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนางเอกของเราจริงๆเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาทั่วไป
แต่พอตื่นขึ้นมาอีกทีนะคะ ตอนหลังประสบอุบัติเหตุ
รู้ตัวอีกทีเข้ามาอยู่ในร่างของเรเซียนตัวร้ายในนิยายโรแมนซ์แฟนตาซีค่ะ
ยิ่งเธออ่านเรื่องนี้จนจบแล้วเลยรู้ว่าตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
เธอไม่อยากจะจบแบบในนิยายต้นฉบับค่ะ เธอเลยคิดที่จะเปลี่ยน
ใช่แล้วค่ะ ไม่ลงไม่รอมันแล้วชีวิตครั้งที่สอง เธอเลยจัดการแก้แค้นตั้งแต่ชีวิตครั้งแรกของเธอเนี่ยแหละ
จริงๆก็น่าสนุกน่าลุ้นติดตามนะคะ เรื่องราวเปลี่ยนไปจากต้นฉบับยังไงกันนะ
เรื่องราวจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างเนี่ย ต้องติดตามอ่านต่อในเรื่องเหตุผลของคนร้ายๆที่ LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันจันทร์นะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ